วันนี้เบียร์จะมาทำเล็บลายน่ารักน่ารักแบบอี้ให้ทุกคนได้ดูเจ้า ขั้นตอนแรกก็ทาเบสไปเลยเจ้า จากนั้นเนี่ยเบียร์ก็จะติดเปลือกหอย ติดบ่ต้องเยอะนะเจ้า เอาแค่แบบปรับปลายก็พอ แล้วก็มาติดฟอยล์ทองเจ้า แล้วก็เคลือบด้วยแคเจล เอาเข้าอบหนึ่งนาทีนะเจ้า จากนั้นเนี่ยเบียร์ก็จะใจสีอิงสีขาวของยี่ห้อบาร์บี้มิลาดเจ้า จานแรกเบียร์จะใจแฟรี่ไวทำเจ้า ต่อมาเบียร์ใจสีอิงสีชมพูเจ้า อันนี้เป็นของเวนดินีเนอะเอามาแตะลงไปประปลายเจ้าเพื่อมันดูมีสีสันขึ้นนะทุกคน แล้วจากนั้นน่ะเบียร์ก็จะใจสีมูสไวเจ้าของบาร์บี้มิลาแตะลงไป สีนี่เขาก็จะเข้มขึ้นกว่าสีแฟรี่ไวนะเจ้าเฮ้อมันมีมิติมากขึ้นเบียร์ก็จะเติมสีขาวแหมนิดหน่อยเจ้า จากนั้นก็อบให้แห้งเลย แล้วก็ทาทอบแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วทุกคน ลายนี้ทำบ่ยากเลยทุกคน ถ้าใครชอบก็ฝากกดหัวใจกดแชร์ให้ตัวนะเจ้า ไว้ว่างๆเบียร์จะมาทำลายให้ดูแหมเจ้า